สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยาจะพามาทำปุ๋ยน้ำค่ะ ปุ๋ยน้ำคอก ปุ๋ยคอกนะคะ น้ำปุ๋ยคอกนะคะ ไว้รดน้ำต้นไม้บำรุงต้นไม้ได้ดีเลยค่ะทุกคน การหมักนี่นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือจริงๆหมักแค่1คืนเราก็สามารถที่จะแช่ไว้สามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้ายิ่งดียิ่งแบบต้อง7วัน 3วันถึง7วันหรือมากกว่านั้น หรือสามารถหมักไปไว้ได้ตลอดเลยนะคะ และสามารถใช้งานได้ดีมากเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะนี่ค่ะ คือปุ๋ยคอกนะคะ ก็คืออย่าได้ปุ๋ยคอกมาจากบ้านนอก แล้วทีเนี้ยโดนฝนค่ะทุกคน ทีนี้ถ้าเราจะเอาไปใส่ต้นไม้มันค่อนข้างที่จะเหนียวอะค่ะ มันการรดน้ำต้นไม้ช่วงฤดูฝนอย่างเงี้ยเราจะทำยังไง ก็เลยคิดวิธีนี้ได้ค่ะทุกคน แล้วก็บำรุงต้นไม้ได้แบบสวยเลยทีเดียวค่ะ แล้วง่าย นั่นก็คือเอามาทำเป็นปุ๋ยน้ำค่ะทุกคน อันนี้ยาจะใช้ประมาณ1ถ้วยที่เรากินพวกโจ๊กอะค่ะ นะคะ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วใส่น้ำประมาณ2ลิตรค่ะทุกคน อันนี้ยาจะใช้ค่อนข้างที่จะมีความเข้มข้นสูง เพราะว่าเดี๋ยวเวลายาตัก สมมติว่าเราหมัก1ถ้วยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ยาสามารถที่จะผสมน้ำอีก1ลิตร2ลิตร หรือแล้วแต่ความเข้มข้นนะคะ เราก็เอาไปรดน้ำต้นไม้อีกทีหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จุลินทรีย์ที่เราใช้ค่ะ ก็คือจุลินทรีย์พวกน้ำหมักต่างๆ เช่นไปดูน้ำหมักซาวข้าว น้ำหมักนมนะคะ เป็นพวกฮอร์โมนนม ฮอร์โมน หรือไม่ก็ใช้จุลินทรีย์ที่เป็นนมเปรี้ยวนะคะ ทุกคนก็สามารถเอามาใช้ได้เป็นจุลินทรีย์ที่ดี เพื่อที่จะให้เขาย่อยสลายนะคะ ยาจะใช้ถ้วยหนึ่งเหมือนกันค่ะ เพราะว่าอันนี้ยาต้องการให้เป็นเข้มข้นนะคะ เพราะยาต้องการเป็นหัว เห็นไหมคะ น้ำหมักนี้ยาหมักไว้ใช้นานแล้วนะคะ ทุกคนก็ยังใช้ได้ตลอด แล้วเป็นคือแบบใช้ได้นานมากค่ะ ทุกคนก็อย่าลืมไปลองทำดูนะคะเมื่อเราผสมกันแล้วนะคะ เราก็ใช้ไม้คนค่ะทุกคน หรือแล้วแต่สะดวกนะคะ ใครใช้ถุงมือก็ใช้ถุงมือแล้วก็คนใช้มือคนได้เลยค่ะทุกคน แล้วกลิ่นที่เราได้นี้นะคะ บอกเลยว่าตอนแรกมันอาจจะมีกลิ่นค่อนข้างที่จะกลิ่นแรงนิดนึง แต่ว่าพอผ่านไประยะหนึ่งนะคะ สีเขาจะเปลี่ยน แล้วก็ มาคนเขาทุกวันก็ได้นะคะ การหมักที่ดีจริงๆ อยากให้ได้หมัก 3 วันถึง 7 วันค่ะทุกคน เราถึงนำมาใช้นะคะ แต่ว่าหากต้องการใช้เร็วนะคะ ก็คือเราจะใช้แบบ อย่างน้อยต้องแช่ไว้ 1 คืนค่ะทุกคน แล้วทีนี้เราก็นำมาผสมน้ำแล้วก็รดน้ำต้นไม้ได้ค่ะ น่าจะเรียบร้อย นี้อยากจะให้ดูค่ะ จริงๆอยากจะให้ดูสีเริ่มแรกเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน สีมันจะเข้ม คือให้ดูจากด้านนี้นะคะ เห็นไหมคะ สีค่อนข้างที่จะเข้มมากค่ะทุกคน ทีนี้ถ้าเราหมักไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ สีเขาก็จะเป็นเหมือนน้ำปลาค่ะทุกคน เหมือนน้ำปลาเหมือนซอสนะคะ ทีนี้ยาก็จะใช้ถุงพลาสติกเนี่ยหุ้มเอาไว้ เพราะว่าช่วงนี้ฤดูฝนนี่นะคะ ยาก็ไม่อยากให้น้ำ ฝนเนี่ยหล่นลงไป ยาก็จะหมักเอาไว้นะคะ ทีนี้ยาจะให้ไปดูที่ยาหมักเอาไว้นะคะทุกคน ยาหมักเอาไว้แล้วนะคะ 1 คืน อยากจะให้ดูนะคะ ยาหมักเอาไว้แล้วนะคะ 1 คืน เนี่ยค่ะ ยาใช้ถุงพลาสติกที่ยาไว้ อบต้นไม้นะคะทุกคน แล้วยาก็เอามาใช้ เดี๋ยวยาจะให้ดูสีก่อนนะคะทุกคน ทุกคนเห็นไหม สีมันค่อนข้างต่างกันกับเมื่อกี้ อันนี้จะออกสีส้มเลยนะคะทุกคนเห็นไหมคะ เนี่ยเราหมักไป1คืนแล้วนะคะ มันจะออกสีแบบส้มๆอะค่ะทุกคน ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า แต่ความแตกต่างเนี่ยนะคะ คือมันจะแตกต่างกันมาก เดี๋ยวยาเอาอันนึงที่ยายังไม่ได้ผ่านการหมัก เดี๋ยวยาจะให้ดูสี ทุกคนดู ไม่รู้เห็นหรือเปล่า จะให้ดูความแตกต่าง อีกอันนึงดูสีมันจะเข้มกว่าค่ะ อีกอันนึงจะออกสีแบบจางส้มๆค่ะ ยิ่งถ้าเราหมักไปเรื่อยนะคะทุกคน ตัวนี้มันก็จะเป็นเหมือนสีน้ำปลาเลยค่ะ เนี่ยนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนอย่าลืมไปลองทำนะคะ เนี่ยยาก็จะได้น้ำหมักที่ดี คือบางทีเราใส่ไอ้ตัว ปุ๋ยคอกเลยมันก็จะมีความเข้มข้นสูง แต่ทีเนี้ยเราพอเรามาหมักอย่างเงี้ย มันก็จะมีทั้งจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ แล้วก็คุณประโยชน์ของปุ๋ยน้ำ นั่นก็คือ ปุ๋ยคอกที่เป็นน้ำเนี่ยค่ะ เราหมักเสร็จแล้วมันก็จะเหมาะกับต้นไม้ได้ดีเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ แล้วเดี๋ยวยา จะคนเขาอีกนะคะ อันนี้ยาจะหมักไว้ 3-7 วันค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนยาก็จะมาคนก่อนนะคะ คนแล้วเดี๋ยวยาก็จะ คุมเขาไว้เหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะยาก็จะรัดไว้แบบนี้แหละค่ะทุกคนใช้วัสดุง่ายๆที่เรามีอยู่เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปรดน้ำต้นไม้กันค่ะทุกคน อันนี้แตงกวาค่ะทุกคนเนี่ยยานี่เนี่ยเขาต้องการน่ะพวกปุ๋ยน้ำมากเหมาะมากค่ะ เพราะว่ายาใช้ไอ้ตัวที่เรากินน้ำกันนะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แก้วพลาสติกที่เราสั่งน้ำกันนะคะยาก็เก็บสะสมเอาไว้แล้วยาก็มาปลูก อันนี้ก็เป็นต้นมะเขือเทศต้นพริกนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ มีประโยชน์แล้วก็ต้นไม้ พวกไม้ประดับต่างๆเนี่ยค่ะยาก็จะแบ่งเอาไว้เพราะเดี๋ยวต่อไปแล้วยาก็จะทำขาย <laughs> ยาก็จะแบ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบยาแบ่ง พวกต้นไม้เอาไว้นะคะ ขยายพวกเขาเอาไว้ค่ะ อันนี้พลูระเบิดค่ะทุกคน ช่วงนี้พลูก็กำลังเริ่มมาก็อย่าลืมไปลองสรรหา มาไว้นะคะ อันนี้ก็ แก้วนะคะ อันนี้ต้นแสงเงินแสงทองค่ะเนี่ยทุกคนแล้วก็เนี่ยมอนสเตอร่านะคะ นี่ยาก็เพาะเมล็ดแล้วก็ โตมาได้ขนาดนี้ก็ดีใจค่ะ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่มีด่างนะคะทุกคน หรือว่าไม่มีด่างไม่รู้ แต่ว่าดูเหมือนจะมีด่างๆขึ้นมานิดๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงค่ะ เห็นไหมคะทุกคน ยาก็เริ่มขยายไว้อย่างนี้แหละค่ะทุกคน เป็นช่วงที่ต้องขยายค่ะ ก็ใช้พื้นที่ของเราเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน ยาก็เริ่มขยายเอาไว้อีกนะคะ ก็จะมีพื้นที่อันนี้คือตัวที่เขาแข็งแรงแล้วนะคะ ยาก็จะเอามาวางไว้ด้านหน้าอย่างเงี้ย คือตรงช่วงนี้นะคะ เขาจะแบบเจอแดดน้อย ค่อนข้างจะเป็นแดดรำไรเล็กๆอะค่ะ ทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญงอกงามค่ะ ยาก็จะมาวางไว้ตรงนี้ ขยายเอาไว้ค่ะ เป็นสิ่งที่ยาชอบ ยาก็จะขยายทำเป็นเขากับเขาเรื่อยๆ ก็จะได้เป็นพันธุ์ที่จะเอามาต่อยอดต่อค่ะ <laughs> หากเราไม่มีพันธุ์ก็อย่าลืมลองลงทุนสักหนึ่งกระถางนะคะ ไม่แพงค่ะทุกคน แล้วเราก็เอามาขยายเขาแบบนี้ค่ะ ก็จะได้จำนวนมากขึ้นมากขึ้น ก็จะได้มีติดบ้านเอาไว้นะคะ ต่อไปก็สามารถทำเป็นรายได้ได้ อันนี้น้องใหม่ค่ะ อันนี้เงินไหลมาชมพูค่ะ ก็เดี๋ยวยาจะมาทำคลิปในการขยายเขาอีกทีนึงนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปยาจนจบค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจน้องยาด้วยนะคะ เป็นน้องยาน้องใหม่ ทำคลิปในสิ่งที่ตัวเองชอบ ก็อยากให้ทุกคนชอบเหมือนที่ยาทำค่ะ วันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า